กแรงมากกดน้ำหอมทันไหมเออน้ำหอมเสี้ยววิไว้ อย่ามาดูถูกน้ำหอมเทีย SS ของฉันเออไว้แต่แมวไม่โดนนะจ๊ะอ้าวอ้าวแจ็คเออน้ำหอมเสี้ยววิจ้า เออไม่โดนอะไรของเธอเออเออเออแอนลนแล้วนะจ้าจังหวะนี้ มาจ้ะตาแรกของเราในด่านหมู่บ้านริมทะเลสาบนะทุกคนอู้มาดูกันว่า รอบนี้เราจะรอดกันไหมนะเออวันนี้จะมาเล่นทั้งหมดสองตานั่นเองนะมาตาแรกตาแรกจะเป็นอาถรรพ์ตายขีดคนแรกหรือเปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วใครมาแม่แอนปะ ใช่ไหมโอ้จริงด้วยโอ้ my god โอนโอนแมวไปแล้วกดน้ำหอมอืมดีนะยังกดน้ำหอมทันไว้ตีไม่โดนไว้ นางอาจจะเออก็ กับน้ำหอมสวยๆเลยไว้เมื่อกี้เห็นนางชาตีด้วยนะตลกเกิน แต่ว่าด้านหน้ามีไม้จะเข้าไม้ทันไหมโอเคทันเดี๋ยววนๆอีกสักรอบนึงอาจจะไม่ได้แล้วกดน้ำหอมไปก่อน อืมเสียน้ำหอมฟรีสองรอบนางนี่ไม่ยอมตีฉันอ่ะโอ๊ยโดนแมวแล้วช่วยด้วย ช่วยด้วยคุณตำรวจ <laughs> ไม่รู้จะไปอยู่ไหนแล้วตัวนี้มีมาอีกที่นึงที่นึงทำไมโอ๊ยแรงมากแรงมากกดน้ำหอมทันไหมเออน้ำหอมเสี้ยววิไว้ อย่ามาดูถูกน้ำหอมเทีย SS ของฉันเออ อืม เลิศ skin นี้ก็สวยมากๆเลยมีแบบนกมาบินรอบๆดูตัวด้วยจะตายแล้วโอเค รอบนี้โดนตีไปหนึ่ง ไม่เป็นไร โอ้ยคน skin สวยโดนไล่อีกแล้วอะงงมากฮันสมัยนี้ก็คือเลือกคนจาก skin นะ เลิศเกินเออพับไม้ไปเลย อุ้ยช่วยด้วยค่ะ ไม่มีที่จุกแล้วไม่มีที่จุกแล้วโอ้ยแมวมานางไม่โดนเดี๋ยว sprint หน้าต่างออกไปเลยอ้าว sprint ยัง cooldown ไม่เสร็จ ชิบหายตรงนี้ ตรงนี้พวกเราอยู่ใกล้ฉันว้ายโดนแน่โดนแน่โอ้ย เดี๋ยวฉีกไปด้านหน้าฉีกไปบ้านเก่าฉีกไปที่เดิมโอเคตรงนี้น่าจะมีที่จุกอยู่นะอืมไม่มีหรือว่าเราใช้ไม้ไปหมดแล้ว เหลือเหลือแค่ไม้ด้านด้านซ้ายอ่ะโอ้โห เดี๋ยวไปด้านหน้าแล้วกันนะ นางแอนเดินช้าจะตายเออจริงด้วยโอ้โหอยู่ไกลมากเลยกว่าจะถึงเราแต่นางก็มีแมวไงนั่นไงนั่นไงวายแต่แมวไม่โดนนะจ๊ะอ้าวอ้าว ไปเดินใส่ขอบวงแมว แบบนิดเดียวโอ้ยทัศนแร่อ้าว โอ้โหนางแอนมีตัวทองอีกนะ หมดความหวังนั่งน้ำตาลิน แบบนี้ใครแบบนี้เราก็น่าจะโดนนั่งเป็นเฟสแรกแล้วโอ้โหโดนนั่งเป็นคนแรกของเกมเลยจ้าแม่โอ้ย ไม่ยอม ตาตาแรกก็คืออาถรรพ์เข้าเลยนะทุกคน เฮ้ยคุณพี่นาอีมาช่วยเราแล้ว say hi เลิศมาเดี๋ยวเราวิ่งรีบวิ่งฉีกขึ้นเรือเลยนะไม่รู้ว่าตอนนี้นางแอนจะตามมาไหมแต่ว่า จะสู้สุดใจ โอ้ยนางตามมาโอ้ยโดนแมวแล้วโอ้ my god เออ แรงมากแรงมากรอบนี้ โอเคฉันจะวิ่งไปไหนดีโอ้ยวิ่งไปลมตรงแถวนี้แล้วกันนะไม่อยากไปที่เรือเดี๋ยวโดนห้องใต้ดินเดี๋ยวจะช่วยยากขึ้นไปอีกนะเออ โอ้ my god เฟสต่อไป ใครจะมาช่วย น่าจะมีอยู่แหละเอ้ยแต่เครื่องเรือสองเครื่องนะเอ้ย นางแอร์ตัวทองคูดาวก็ไวเกินนะตลกเกิน โอ้ยโดนจับหน้าเป็นเฟสที่สองแล้วแพท แพทช่วยฉันทีอย่าทิ้งฉันไปเดี๋ยวเราจะรีบวิ่งฉีกขึ้นเรือเลยนะถ้าเพื่อนมาช่วยเรา แรงมากนะเอาแมวมาขู่เลยนะ เพื่อนจะเข้ามาช่วยยังไงดี โอ้ หรือว่าเราจะโดนปล่อยตายเพื่อนจะเข้ามาช่วยทันไหมโอ้ยมาช่วยทันเลิศมาเดี๋ยวขึ้นเรือเลยจังหวะนี้ ไม่ยอม ฉันต้องรอดไม่ยอมอืม ตามมาอุ้ยแรงมากไฟแดงๆตามมาเร็วมาก เร็วมากอุ้ยเกือบไม่โดนเออเกือบไม่โดนเลยไม่โดนโอ้ยเออ ชิบหายเพื่อนอสูรแร่ เธอคือความหวังเธอคือความหวังสุดท้าย ก็สุดท้ายจริงๆรอบนี้ตายแล้วทุกคนเจอกันตาหน้าจ้า ตาเมื่อกี้หน่อยมากตายคนแรกของทีมเลยงงมาเดี๋ยวเรามาตาที่สองดีกว่ารอบนี้จะไม่ตายคนแรกแล้วนะเออ โอ้ยมาเดี๋ยวมาปั่นไฟกันก่อนเมื่อกี้อ่ะไม่ได้แตะเครื่องเลยงงมากมาเดี๋ยวเรามาดู skin กันแบบเลิศๆกันดีกว่านะเออ skin นี้ก็คือสวยมากๆเลยเนาะมีแบบเอฟเฟกต์ออร่าของนกด้วยนะบินรอบตัวเราสองตัวนะโอ้ยสามตัวด้วยสี่ตัวด้วยโอ้โหมาจากไหนไม่รู้เยอะแยะนะเออ skin นี้ก็มีความฟุ้งฟิงเนาะติดความ glam glam นิดนึงเออสวยนะฉันชอบนะ skin เนี้ยอุ้ยแต่เขามาจูกันแถวนี้เหรอ ผีไม่ได้มาไล่ฉันใช่ไหมกำลังรีวิว skin อยู่เลย โอเคนางไม่ได้มาไล่เรานะอ้าวอ้าวเชลีเดอร์โดนเชลีเดอร์สู้ๆเดี๋ยวฉันจะปั่นไฟให้ นะโอเคปั่นไปด้วยผีก็อยู่ใกล้ๆด้วยจะได้แต้มด้วยนะทุกคนเลิศๆเลยอุ้ยถ้าข้ามีแจ็คแรงมากนางจะมาเอาเราปะ ไม่เอาเรานะนางน่าจะมีเป้าหมายของนางโอ้ยตอนนี้คือเราแวงไปหมดเลยกลัวนางบิงออกมาตีเธอแล้วช็อกแบบนี้อึ้งเลยนะ เออ แล้วยังไง ปั่นไฟอยู่ชิวๆจ้าอุ้ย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  หล่อนไฟนางมากเลยอะ เชลีเดอร์เดี๋ยวฉันบล็อกให้เธอเอง Oh my god บล็อกไม่ได้แล้ว อือหือ โอ้ยสู้ๆเชลีเดอร์ฉันว่านางน่าจะสู้ได้อยู่แหละเดี๋ยวเราไปปั่นไฟกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะเสียเวลาอืมแต่นักบอลหญิงคือล้มไปแล้วนะ เจอแจ็คทำพิษไป เป็นฉันจะก็ไม่ไหวอะเอาตรงป่ะเป็นคนจูกแจ็คไม่เป็นเว้ย ไม่รู้ว่าหลบหมอกไม่ค่อยถนัดอะ หรือว่าฉันวิ่งง่ายดูแบบลายมันดูวิ่งง่ายเกินไปวะเขาก็เลยปาโดนอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันอุ้ยแรงมากแมวแมวเฉียดตีนไปนิดนึงเกือบโดนละอืม แล้วแต่เชียร์ลีดเดอร์คือโดนนั่งเก้าอี้แล้วไงอะแต่เครื่องนี้เราก็ใกล้เสร็จแล้วแล้ว แจ็คเออน้ำหอมเซียววิจ้า อุ้ยแรงมากเมื่อกี้นางโดนหมอกเหรอไม่ไม่เมื่อกี้เราโดนหมอกเออไม่ใช่นางโดนอุ้ยแล้วเมื่อกี้นางตีพลาดนะตรงนี้ไหมถูกใช้ไปแล้วเหรออ่ะแอนมึงจะอะไรเยอะแยะโอ้ยหลายตัวแล้วนะรอบเนี้ย เออไม่โดนอะไรของเธอเออเออเออแอนลนแล้วนะจ้าจังหวะนี้เห็นคน skin สวยไม่ได้เลยลนใหญ่เลยลนใหญ่เลยโอ้โหกูก็ลนค่ะ ไม่ก็ไม่ก็ไม่ไหวแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โหโอ้ยน้ำไม้มันพังหมดแล้วอะไม่รู้จะไปจู้ไหนแล้วเฮ้ย วิแต่ว่าแอนเขาไม่เลือกเราแล้วนะ โอเคโอเคแบบนี้ก็สวยๆเลยมีเงินอยู่หกพันเดี๋ยวเราไปซื้อของกันก่อนดีกว่านะ โอเค อือเชียร์ลีดเดอร์มีใครไปช่วยไหมโอเคยังมีอยู่นะ มาเดี๋ยวเรามาซื้อน้ำยาวิ่งไว แล้วก็ มีเงินอยู่สองพันน่าจะซื้อน้ำหอมได้อยู่โอเคเลิศ ตอนนี้ก็จะมีน้ำหอมแบบ ฟินฟินเลยแล้วฉันเห็นออร่าเพื่อนอยู่ที่บ้านเล็กนะนะเดี๋ยวไปให้เพื่อนฮิวกันก่อนดีกว่านะจะได้ไม่เครียดเนาะเออใครๆก็ไม่อยากตายคนแรกป่ะ เพื่อนฮิวให้หน่อย เซฮายฮิวให้หน่อยจ้าเออเลิศ ก็คือกว่าจะฮิวเสร็จนะทุกคนเออก็คือนานมากเลยมาเดี๋ยวเราก็จะมาปั่นไฟกันจ้าวู้จะได้ปั่นไฟแบบดีๆแล้วนะเออฉันว่า skin นี้เนี่ย ไม่ใช่แค่สวยแค่ skin นะทุกคนไม่ใช่สวยแค่ชุดเด้อฉันว่าตัวเขาเรียกว่ายังไงน้ำหอมอะขวดน้ำหอมของนาง skin นี้ก็คือสวยนะชอบเลยสีน้ำเงินทองอะคือแบบ นี่แหละคือ skin ทองเออ สวยมากๆเลยแล้วเชียร์ลีดเดอร์ บินไปควางยาก่อนเลยนะคนแรกแล้วใครจะเป็นรายต่อไปเอ่ยไม่ใช่เราแน่นอนรอบนี้ไม่โดไม่ยอม โอ้แล้วยังไง มีแม่ดูโดนไปแล้วนะเออ ชิบหาย มาเดี๋ยวเครื่องสุดท้ายน่าจะอยู่ที่เราเนี่ยแหละเนาะโอเค เลิศเลิศ โอเคตอนนี้อยากรู้มากใครจุกอยู่อ่ะเหมือนจะเป็นนายอีฟจุกอยู่นะแล้วก็ใครไม่รู้อีกคนนึงเนาะเออ ระหว่างนี้ที่ฉันปั่นไฟเนี่ยทุกคนก็ดู skin ไปด้วยนะเออว่ามันสวยขนาดไหนเนาะอ้าวน้ำหอมอีกคนนึงก็มาด้วยนะเลิศมา มาปั่นด้วยกันเลย เลิศ อุ้ยเดี๋ยวฉันไปรอประตูดีกว่านะเดี๋ยวเผื่อเขามา hunter เอาเพื่อนล้มแล้วจุดเลยจ้า เลิศเอาวิ่งติดนะตลกเกิน มามาเปิดประตูกันโหมดแปดวีสองก็เป็นโหมดที่เปิดประตูจ้าโอ้ยนางมาใครมาเนี่ย โอ้ยแจ็ค โอ้ยชิบหายแล้วกูจะรอดยังไงเนี่ยรอบเนี้ยกูจะตายไหมเฮ้ยขอร้องขอรอดบ้างคุณพี่ คุณพี่ โอ้ยคุณพี่อย่าอย่าทำร้ายหนูเลยขอร้อง โอ้ยกลับกลับน้ำหอมไม่ทันโอ้ย ชิบหายชิบหายโอนานามีแอน คนคอช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้โห จะรอดอยู่นี่แล้วหนู โอ้ยอย่าทำร้ายกันเลยขอรอดบ้าง ขอรอดบ้างอัดคลิปเหนื่อยแล้วขอรอดบ้าง โอ้ โดนนั่งไปเลยหน่อๆอีกสี่สิบวิ เออน้ำหอมเราช่วยเราแล้วโอเคอุ้ยมีรับบี้ให้ด้วยเลิศขอบคุณมากน้อง น้องน้องหรือพี่หรือเพื่อนใครก็ไม่รู้ขอบคุณแต่ขอบคุณมากเลยรีบวิ่งออกเลยจ้าก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้รอดอีกแล้วโอเค โอ้ย นึกว่าตานี้จะไม่รอดแล้วนะทุกคนโอเคยังรอดอยู่เนาะ เดี๋ยวเพื่อนคนอื่นเป็นยังไงกันบ้างรอดกันไหมเอ่ย นี่อ้าว นักแต่งเพลงนักแต่งเพลงขีดอยู่หน้าเรานี่เอกเอมม่าเรามาฮิวกันก่อนไหมเราจะได้ออกไปช่วยเพื่อนได้ โอเคมามาฮิวเอมม่าก่อนแล้วกันอุ้ยแต่แอนก็มา อุ้ยแอนก็มายังไงดียังไงดียังไงดี โอ้ยนางนางไม่สนใจเราใช่ไหมหิวว้ายเอมม่าหนีเลยโอ้ยเราต้องออกแล้วอ่ะเอ้ยตกใจมากเลยแอนพุ่งมาน่ากลัวเวอร์ เดี๋ยวไปดูเพื่อนกันก่อนดีกว่าว่าเพื่อนๆเขาจะเป็นยังไงกันบ้างอ่ะนักแต่งเพลงก็คือลมละ อุ้ยน้ำหอมเธอต้องรอดนะ อุ้ยนางใช้น้ำหอมของเราด้วยตลกเกิน แล้วตัวนี้มีลักกี้กาอ้าว ตลกเกินนะแต่งเพลงโอ้โห จะรอดก็ไม่รอดนะ อืม แล้วอุ้ยอันนี้ใครนักแต่งเพลงโดนเหรอ อ่าตอนนี้ ลักกี้กายกำลังกินดอฟลินแบบฟินๆ โอ้ยโอเคช่างมันเถอะนะ เดี๋ยวขอให้เพื่อนๆรอดกันละกันมาเดี๋ยวมากดไลค์ให้ทุกคนเลยโอเคคลิปที่เราจะให้เครดิตผิดเนาะคลิปนี้ขอให้เครดิตใหม่นะทุกคนเออขอบคุณ ไอ ดี น้องคนนี้มากๆเลยนะที่ให้ฉันยืมมาเล่นเนาะเออฉันก็จะ เออเขาเรียกว่ายังไงมีหลาย skin เลยนะที่ฉันจะอัดจาก ไอ ดี น้องมาให้ดูเนาะเออก็ขอบคุณน้องมากๆเลยนะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ฉันด้วยนะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย